มีไหมข้างหน้า
ไม่มีครับ มีของคนกัน อะไร
ไม่ถึงครับอ่า
ตัวนี้อะไรนี่อะไรติดติด
เนี่ยนะ
ครับ
ต่อไปก็
อ่า
ตู้ไปรษณีย์นะ
เออจะติดโรเจอร์อยู่กลางก็ได้ครับ
อ่า ครับ
อ่า อันนี้อันนี้
วันนี้มีคุณโรเจอร์
อ่าตัวแทนจากกองสวัสดิภาพสัตว์
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้จากกองสารวัตรของกรมปศุสัตว์ทั้งคู่
จากกอง สารวัตร ครับผม
ครับผม
วันนี้เรามาที่ปอททำอะไรกันครับ
อะไรมาได้เลย
แจ้งความ ฮะ
พี่พูดเลยพี่เลย
ครับวันนี้เรามา
ครับ
กับสมาคมพิทักษ์สัตว์กับกรมปศุสัตว์นะครับทั้งที่กรมปศุสัตว์กองสวัสดิภาพแล้วก็กองสารวัตรทั้งสองกองเลย
ครับ
มาร่วมกันแจ้งความดำเนินคดี
ครับ
กับคุณสหัสวัฒน์ หรือว่าหม่อมถนัดแดก
อืม ครับ
นะครับที่โพสต์รูปการเอาไก่ไปฝังดิน ก่อนที่จะนำไปเตรียมทำเป็นอาหาร
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาดำเนินแจ้งความดำเนินคดีที่ทางกองบังคับการตำรวจ ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ฮะ
นะครับเพื่อให้สืบสาวเรื่องราวแล้วก็ไม่ให้ให้เป็นอุทาหรณ์กับผู้ที่จะทำรายการไม่ว่าจะทางไหนทางทีวีหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตว่าตอนนี้เรามีพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แล้ว
อืม ฮะ
นะครับ เวลาจะทำอะไรกับสัตว์เนี่ยขอให้คำนึงถึงไอ้ศีลธรรมแล้วก็กฎหมายด้วย
อืม
นะครับอย่าเผยแพร่อะไรที่มันไม่ไม่เหมาะไม่ควรหรือว่าเกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมสัตว์
ครับ การที่เขาเผยแพร่ตรงนี้มันมีความผิดทางพรบคอมหรือไงฮะถึงได้มาที่ปอท
เขาทำผ่านคอมเราก็เลยมันก็เลยพอพอผ่านไอ้ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเหมือนไม่มีสอนอไงครับ
อ่าฮะ ครับ
มันดูไปทั่วได้ทั่วโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเลยเราก็เลยมาเริ่มที่ทาง
ที่ปอทก่อน
ทางปอทก่อน
ครับพอพนักงานสอบสวนเรียบร้อยละ
ครับแล้วก็ปอทก็จะส่งไปให้ทางท้องที่ที่เกี่ยวข้องต่อไป
ฮะ ซึ่งเราเราจะต้องเดินไปด้วยตัวเองไหมที่สนท้องที่พญาไทใช่ไหมฮะ
เห็นเขาบอกว่าไงนะครับ
สนพญาไทกับกรมปศุสัตว์ครับ
สนพญาไทคุณไม่รู้
ครับ
พื้นที่ของกรมปศุสัตว์
แล้วก็จะประสานกับทางสนพญาไท
ครับเรียกเข้า ให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งครับ
เข้า ฮะไปไปคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับพรบทารุณกรรมสัตว์
ป้องกันการทะลุครับ
ฮะ ส่วนทางปอทนี่ก็จะตรวจสอบในเรื่องการนำเข้าสู่ระบบให้
ครับ
ตรงนี้ทางคุณโรเจอร์อยากจะฝากเตือนอะไรกับ ผู้ผลิตรายการต่างๆ
ก็อยากจะเตือนนะครับว่าทั้งผู้ผลิตรายการทีวีหรือว่ารายการผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหลายแหล่นะครับว่า ตอนนี้โลกมันพัฒนาแล้วนะครับเราจะทำอะไรเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าเป็นโฆษณา
ครับ
ขอให้คำนึงถึงสวัสดิภาพสัตว์แล้วก็กฎหมาย
ฮะ
ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์
ฮะ
ครับไม่งั้นก็จะมีโทษ ไม่ใช่แค่มีโทษที่ตัวคุณเองอย่างเดียวแต่ว่ามันทำให้เสียชื่อเสียงประเทศด้วย
อืม ครับ
ยิ่งรายการของคุณไปไกลแค่ไหน
อืม
นะครับมันก็เสื่อมเสียชื่อประเทศไทยเราไป
ฮะ
ไกลแค่นั้นครับ
อืมเบื้องต้นเนี่ยพรบทารุณกรรมสัตว์เนี่ยตรงนี้จะมีความผิดตาข้อหาอะไรบ้างฮะที่ที่การกระทำของเขา
ก็ความผิดความผิดสูงสุดนะครับก็จำคุกสองปีหรือว่าปรับ
เอาไก่มา ครับ
สี่หมื่น บาทหรือไม่ก็ทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับ อืม นอกจากรายรายนี้แล้วยังจะมีรายอื่นที่เราเฝ้าติดตามดูบ้างไหมฮะ
โดยมากจะเป็นผู้บริโภคหรือผู้ชมเนี่ยแหละครับที่จะเป็นผู้แจ้งมาเพราะว่าเนี่ยแหละเป็นเรื่องสำคัญว่า
ครับ อ๋อ พบพบเจอแล้วก็แจ้งบอกมาทาง
ใช่ลูกค้าหรือผู้ชมของคุณเนี่ยแหละนะครับเขาตื่นตัวกันแล้วเพราะฉะนั้นผู้ผลิตหรือผู้ประกอบรายการเนี่ยควรจะต้องมีความตื่นตัวตามไปด้วย
สมาคม ครับ อืม อืม ครับ
นะครับไม่งั้นคุณอย่าไปคุณก็คงหวังเรตติ้งหรืออะไรไม่ได้ยิ่งถ้ารายการคุณถูกปิดเพราะคุณคุณทำผิดกฎหมายเนี่ยนะครับถูกโจมตีมันก็ไม่ได้มีเป็นผลประโยชน์อะไรกับใครเลยนะครับรวมทั้งตัวคุณเอง
ถูกโจมตี อ่า ไม่ได้เป็นผลดีกับรายการเขาฮะ ครับ วันนี้รวบรวมพยานหลักฐานอะไรมามอบให้พนักงานสอบสวนบ้างไหมครับ
ก็มีทั้งรูปภาพนิ่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคลิป
อือฮึ คลิป คลิปที่เขาเผยแพร่
ช่วงที่เขาออก ออกรายการที่เรียกว่าตอนไก่หลุม
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ถึงเขาจะลบไปแล้วแต่การกระทำผิดมันก็ชัดแจ้งแล้วแล้วก็มีหลักฐานแล้ว
ถือว่าจะอ่า สำเร็จแล้วอืม ครับ
นะครับมันก็ใช้เป็นหลักฐานได้
อืมได้ได้ตักเตือนไปหรือว่าได้พูดคุยกับทางหม่อมถนัดแดกอะไรตรงนี้ได้หรือยังฮะ
แต่ทางหม่อมนี่ผมไม่ได้ พยายามติดต่อทางโทรศัพท์แต่เข้าใจว่าคงคนคงพยายามติดต่อเขาเยอะนะครับ
อ๋อฮะ
เขาก็เลยไม่ได้รับสายผมเขาคงไม่รู้ว่าเป็นสายใครหรอก
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แต่ไม่มีความจำเป็นเพราะเราไม่ได้มีอะไรโกรธเคืองกันนะครับ
ไม่รู้จักกันอืม
เราถือว่าเขาทำความผิดทำทำความผิด
ครับ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายไป
เราก็มาร้องทุกข์ฮะร้องทุกข์กล่าวโทษ
ไม่ได้ ไม่ได้มีความแค้นเคืองหรือว่าอะไรกันนะครับ
ได้ขอบพระคุณมากครับพรบ
ป้องกันการทารุณ
ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะฮะอันนี้เป็นความผิดที่เราเอาเราจะดำเนินคดีกับเขานะฮะ
ครับ
อ่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด